ประวัติความเป็นมาภาษาญวน เวียดเกี่ยว เป็นชื่อเรียกชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่นอกประเทศเวียดนาม หรือชาวเวียดนามโพ้นทะเล ที่ไม่ว่าจะอพยพออกนอกประเทศเวียดนามด้วยเหตุผลหรือช่วงเวลาใดก็ตาม สำหรับชาวเวียดนามอพยพ หรือชาวไทยเชื้อสายเวียดนามที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย จะเรียกตนเองว่าเวียดเกี่ยวในไทย ซึ่งคำว่าเวียดเกี่ยวนี้มีความหมายไปในทางที่ดีกว่าคำว่าญวน ที่ชาวไทยส่วนใหญ่มักใช้เรียกชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย หรือในประเทศเวียดนามเอง โดยเป็นคำเรียกที่เป็นไปในทำนองดูหมิ่นดูแคลนว่าด้อยกว่า ญวน เป็นคำที่ปรากฏขึ้นในหนังสือประวัติศาสตร์ไทยสมัยอยุธยา ช่วงพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ โดยตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของไทย การคงอยู่ของชุมชนหรือหมู่บ้านของชาวเวียดนามได้ปรากฏขึ้นแล้วตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่ามกลางชุมชนหรือหมู่บ้านของชาวต่างชาติอื่นๆ บ่อยครั้งที่เราจะได้ยินคำว่า ญวนเก่า และญวนใหม่ ชาวเวียดนามจะเรียกชื่อชนชาติตนเองว่า เวียด โดยใช้อักษรจีนเขียน เนื่องจากก่อนที่จะมาใช้ตัวอักษรโรมัน ดังเช่นในปัจจุบันชาวเวียดนามเคยใช้อักษรจีนมาก่อน โดยภาษาจีนแต้จิ๋วจะออกเสียงว่า ฮวด จีนฮกเกี้ยนออกเสียงว่า หยวด
ด้วย
มีสมมุติฐานว่าชาวไทยที่ติดต่อกับชาวเวียดนามน่าจะใช้ล่ามที่เป็นคนจีนฮกเกี้ยน จึงเรียกตามภาษาฮกเกี้ยน และเพี้ยนเสียงจากคำว่าหยวด
ด้วย
มาเป็นคำว่า ญวน ส่วนคำว่า แกว เป็นภาษาถิ่นอีสานที่ใช้เรียกชาวเวียดนามมาแต่ช้านานแล้ว
จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏว่ามีหมู่บ้านชาวเวียดนามตั้งอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านชาวต่างชาติอื่น ๆ ตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว โดยเป็นที่รู้จักกันในนาม ค่ายโคโนชิไชน่า ในช่วงแรกนั้นยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่ามีชาวเวียดนามอาศัยอยู่จำนวนเท่าใด แต่ภายหลังเมื่อมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสเดินทางเข้ามายังสยามในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้า และได้ทำการสำรวจพบว่ามีครอบครัวชาวเวียดนามอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ครัวเรือน ซึ่งสาเหตุของการอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศสยามสมัยนั้น ส่วนใหญ่จะลี้ภัยสงครามและลี้ภัยทางศาสนาเพื่อเข้ามาทำการค้า บ้างก็ขนส่งสินค้าไปมาระหว่างทางตอนใต้ของเวียดนามกับประเทศสยาม บ้างก็รับจ้างเดินเรือสินค้าให้กับราชสำนักกับสยาม รวมไปถึงการเป็นล่ามให้กับพ่อค้าชาวยุโรป ซึ่งสงครามก็ได้กินเวลายาวนานมาจนถึงยุครัตนโกสินทร์ ทำให้ชาวเวียดนามเข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นกลุ่มชาวเวียดนามที่หนีความอดอยากมาจากเมือง เหงะอาน ห่าติ๋ง และแทงหว้า เนื่องจากประเทศเวียดนามในขณะนั้นได้ประสบกับภัยแล้งติดต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน โดยเดินทางเข้ามาผ่านทางประเทศลาวและเข้ามาอาศัยอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การอพยพเข้ามายังประเทศไทยมีหลายระลอกขึ้นนับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา การอพยพที่สำคัญอีกระลอกหนึ่งเกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง เมื่อฝรั่งเศสพยายามที่จะกลับมายึดครองเวียดนามและลาวอีกครั้ง และมีการปราบปรามกลุ่มต่อต้านฝรั่งเศสในเมืองบนฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งลาว เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการปราบปรามที่รุนแรงและโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นก็ต่างพากันอพยพหนีตายจากเหตุการณ์ที่ท่าแขก ได้ทำให้ชาวเวียดนามอพยพเข้ามาอยู่ในฝั่งไทยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นับว่าเป็นการอพยพครั้งใหญ่ของชาวเวียดนามเข้ามายังประเทศไทย คำยืมมาจากภาษาญวน คำว่า องค์ ความหมาย คำนำหน้านามบุคคลซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์ญวน เช่น องค์เชียงสือ องค์เชียงชุน คำนำหน้าสมศักดิ์พระสงฆ์อนัมนิกายชั้นปลัดขวา ปลัดซ้าย และพระคณานุกรม เช่น องค์สรพามธุสร องค์สุตบทบวร